สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบ เป็นมรรคองค์ที่ห้าในมรรคมีองค์แปด ในพระไตรปิฎกท่านให้ความหมายไว้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ในพระสุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายอุปริปันธาต สัจจวิภังคสูตร มีข้อความว่า สัมมาอาชีวะเป็นอย่างไร คือพระอริยสาวกในพระธรรมวินัยนี้ ละมิจฉาอาชีวะแล้ว เลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะ นี้เรียกว่าสัมมาอาชีวะ ข้อความในวิสุทธิมรรคแปล สัจจนิเทศ มีว่า ส่วนความงดเว้นจากมิจฉาอาชีวะ อันสัมปยุตด้วยความงดเว้น ที่เป็นความหมดจดแห่งสัมมาวาจา และสัมมากัมมันตะนั้น เข้าไปตัดเสียซึ่งอเนสนา มีความล่อลวงเป็นต้น แห่งพระโยคีนั้น อันใด ความงดเว้นนั้นชื่อสัมมาอาชีวะ สัมมาอาชีวะนั้นมีความสะอาดแห่งอาชีวะเป็นลักษณะ มีอันยังอาชีวะที่ชอบธรรมให้เป็นไปเป็นกิจ มีการละมิจฉาอาชีวะเสียได้เป็นอาการปรากฏ
สัมมาอาชีวะตามความหมายที่ท่านได้แสดงไว้นี้ หมายถึงการเลี้ยงชีพด้วยความบริสุทธิ์หมดจด หมายถึงการเลี้ยงชีพที่ชอบธรรมไม่เป็นไปในการเบียดเบียนตนและบุคคลอื่น เป็นการเลี้ยงชีพด้วยอาชีพที่บริสุทธิ์หมดจด ซึ่งเป็นไปทั้งทางกายทั้งทางวาจา อันเกิดมาจากกุศลมูล คือเจตสิกที่ดีงามที่เกิดขึ้นกับจิต ได้แก่อโลภะคือความไม่ติดข้อง ไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ประโยชน์ของตัว ไม่เห็นแก่ได้ด้วยความเป็นของของเรา ด้วยความเป็นเรา ด้วยความเป็นตัวตนของเรา ได้สิ่งใดมาก็เป็นไปด้วยความชอบธรรม หรือเรียกว่าเป็นไปโดยสุจริต คือการประพฤติที่ดีงาม แม้ตนเองก็ภูมิใจ ไม่ตำหนิตนเอง แม้บุคคลอื่นก็ไม่สามารถตำหนิได้ อโทสะคือความไม่โกรธ จิตในขณะนั้นประกอบไปด้วยความเมตตา ปรารถนาให้บุคคลอื่นหรือสัตว์อื่นเป็นสุข ประกอบไปด้วยความกรุณา ปรารถนาให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นพ้นจากทุกข์ โดยไม่เป็นไปกับความโกรธ โดยไม่เป็นไปกับความไม่พอใจ ในบุคคลอื่นหรือสัตว์อื่น ในขณะที่ประกอบอาชีพ คือในขณะที่ทำมาหาเลี้ยงชีพ ไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียน โดยนึกว่าเขาเป็นคู่แข่ง หรือรู้สึกว่าบุคคลอื่นทำร้ายเราเบียดเบียนเรา ตัดทางทำมาหาเลี้ยงชีพโดยแข่งขันกับเรา หรือทำร้ายทำลายผลประโยชน์ของเรา แต่มีความรู้สึกว่าบุคคลเหล่านั้น ที่ทำมาหาเลี้ยงชีพนั้นก็เช่นเดียวกันกับเรา เป็นญาติเป็นมิตรของเรา เขาเหล่านั้นชอบความสุขเกลียดความทุกข์อย่างไร เราก็ชอบความสุขเกลียดความทุกข์อย่างนั้น ปัจจัยสี่ที่แสวงหามาได้นั้นก็เป็นเพียงเครื่องหล่อลื่นทำให้ชีวิตเป็นไปด้วยความสะดวกสบาย ทำให้ครอบครัวญาติมิตรได้รับความสุขในชีวิตประจำวัน เมื่อแสวงหาปัจจัยสี่เลี้ยงชีพได้มาแล้วดีใจอย่างไร บุคคลอื่นก็ดีใจเช่นเดียวกันกับเรา เมื่อมีความเข้าใจถูกมีความเห็นถูกไม่เป็นไปกับความเห็นแก่ตัว เป็นไปกับความเมตตากรุณา เป็นไปกับความเข้าใจถูกความเห็นถูกในทางที่ถูกหรือทางที่ผิด จิตในขณะนั้นก็ได้ชื่อว่าประกอบไปด้วยอโมหะเจตสิก คือความไม่หลงมัวเมาในความเห็นแก่ตัวในความเป็นของของเราในความเป็นเรา ในความเกี่ยวเนื่องกับความเป็นตัวตนของเราเท่านั้น ขณะที่จิตเป็นไปกับด้วยกุศลมูลตามที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ในขณะนั้นอกุศลมูลคือ โลภะความติดข้องต้องการด้วยความเป็นตัวตนของเราด้วยความเป็นของเรา ด้วยความเป็นเรา โทสะความขุ่นข้องความไม่พอใจหรือความไม่มีเมตตากรุณาต่อบุคคลอื่นและสัตว์อื่นในขณะนั้น และโมหะความหลงมัวเมาในความเป็นของของตนเท่านั้นเป็นเราเท่านั้นที่ได้เป็นตัวตนของเราเท่านั้นที่มี รากเหง้าของอกุศลเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นกับจิตได้ในขณะนั้น เพราะขณะใดเมื่อจิตเป็นกุศลในขณะนั้นอกุศลก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ ในทำนองเดียวกันขณะใดที่อกุศลเกิดขึ้นกับจิตขณะนั้นกุศลก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นกับจิต เพราะกุศลหรืออกุศลนั้นไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นพร้อมกันในขณะจิตเดียวกันได้ ฉะนั้นการทำมาหาเลี้ยงชีพนั้นจึงแบ่งออกเป็นทางสองทางด้วยกัน ทางหนึ่งเป็นทางที่ถูกต้องดีงาม เรียกว่าสัมมามัคหรือเรียกว่าสัมมาอาชีวะ อีกทางหนึ่งเป็นทางที่ไม่ถูกต้องเรียกว่ามิจฉามรรคหรือมิจฉาอาชีวะ เมื่อสัมมาอาชีวะเกิดขึ้นก็สามารถละมิจฉาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพที่ผิด เป็นการเลี้ยงชีพที่เบียดเบียนตนเองและคนอื่น เป็นการเลี้ยงชีพที่ไม่บริสุทธิ์หมดจด เป็นการเลี้ยงชีพที่ผิดที่ไม่ตรงซึ่งเป็นไปทั้งทางกายทางวาจา การเลี้ยงชีพชอบที่เรียกว่าสัมมาอาชีวะนี้ แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันเป็นการทำมาหาเลี้ยงชีพโดยความถูกต้องชอบธรรม ที่ประกอบไปด้วยอโลภะเจตสิก อโทสะเจตสิกและอโมหะเจตสิก รู้ว่าสิ่งใดที่ควรสิ่งใดที่ไม่ควร สิ่งใดที่เป็นกุศลสิ่งใดที่เป็นอกุศล ก็จะเป็นสัมมาอาชีวะในระดับต้นๆคือได้รับประโยชน์สุขในโลกนี้ในปัจจุบันนี้ โดยการทำมาหาเลี้ยงชีพโดยสุจริตเป็นการประกอบอาชีพที่บริสุทธิ์หมดจดไม่ผิดศีลธรรมและกฎหมาย อันเป็นประโยชน์และความสุขทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า เป็นการประกอบอาชีพซึ่งอยู่ในกรอบของศีลธรรม โดยเว้นจากการประกอบอาชีพทางกายทุจริต โดยการประกอบอาชีพที่เป็นไปด้วยการฆ่าสัตว์ โดยการลักทรัพย์ หรือประพฤติผิดในกาม และเว้นจากการประกอบอาชีพซึ่งเป็นไปในทางวจีทุจริต เช่น การโกหกหลอกลวง การพูดคำหยาบ การพูดยุยงให้เขาแตกกันเพื่อผลประโยชน์ของเรา อาชีพเป็นไปกับการพูดไร้สาระเหลวไหล ทำให้บุคคลอื่น เกิดความสนุกสนานหัวเราะชอบใจ การงดเว้นจากการประกอบอาชีพซึ่งทุจริตทั้งทางกายทั้งทางวาจานี้ จัดเป็นกุศลศีล คือเป็นความประพฤติที่เป็นปกติในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นทางหรือเรียกว่าเป็นมรรคที่ถูกต้องดีงาม แต่เป็นไปในชีวิตประจำวันในโลกนี้และโลกหน้าเท่านั้น จะไม่นำไปสู่ทางที่ผิด คือทางที่นำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้ในปัจจุบัน และทางที่จะทำให้ไปสู่ทุคติในโลกหน้า คือเกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายและสัตว์เดรัจฉาน แต่ไม่เป็นไปในประโยชน์อย่างสูงสุดคือดับทุกข์ในวัฏฏะได้ การประกอบอาชีพที่สุจริตที่นำมาซึ่งประโยชน์ในโลกนี้นั้น ก็ต้องถึงพร้อมด้วยความหมั่นความขยันที่เรียกว่าอุทานสัมปทา รู้จักรักษาทรัพย์ที่หามาได้ เรียกว่าอารักขสัมปทา รู้จักการใช้จ่ายให้พอเหมาะ คือไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป เรียกว่าสมชีวิตา รู้จักคบคนดีเป็นมิตร เรียกว่ากัลยาณมิตรตา ส่วนประโยชน์สุขในโลกหน้านั้นก็คือ เป็นผู้มีศรัทธา เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา เรียกว่าศรัทธาสัมปทา เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกุศลศีล คือความประพฤติที่ดีงาม เรียกว่าศีลสัมปทา แม้การประกอบอาชีพที่ถูกต้องชอบธรรมนี้ ก็อยู่ในขั้นของกุศลศีลเช่นกัน การเป็นผู้เสียสละและแบ่งปันให้แก่บุคคลอื่นหรือสัตว์อื่น เรียกว่าจาคะสัมปทา และความเข้าใจถูกความเห็นถูก ว่าการประกอบอาชีพสิ่งใดที่เป็นกุศล สิ่งใดที่ไม่เป็นกุศล สิ่งใดที่ประกอบไปด้วยความถูกต้อง สิ่งใดที่ประกอบไปด้วยความเมตตากรุณา ไม่ทำร้ายและไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นหรือสัตว์อื่น กล่าวโดยสรุปก็คือความเข้าใจถูกความเห็นถูก โดยรู้ว่าความผ่องใสของจิตที่เรียกว่าศรัทธาก็ดี ความประพฤติเป็นไปในการทำมาหาเลี้ยงชีพ โดยสุจริตถูกต้องดีงามที่เป็นไปในทางกายทางวาจาก็ดี การสละแบ่งปันที่เรียกว่าจาคะ สิ่งเหล่านี้เป็นอริยทรัพย์ คือทรัพย์อันประเสริฐ ที่สามารถนำติดตัวไปได้ คือเกิดขึ้นสะสมในจิตขณะนั้น และเกิดสืบต่อในขณะจิตต่อๆไป อันเป็นเหตุทำให้ไปเกิดในสุคติซึ่งเป็นประโยชน์ในโลกหน้าต่อไป สัมมาอาชีวะอีกระดับหนึ่งซึ่งเป็นระดับของสัมมามรรคนั้นเป็นทางนำไปสู่การดับทุกข์ในวัฏฏะ อันเป็นประโยชน์สูงสุดคือการมุ่งดับกิเลส ได้แก่ดับอวิชชาอันเป็นต้นตอแห่งกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้หมดสิ้นไป เมื่ออวิชชาคือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง โดยสภาพธรรมคือโมหะเจตสิกที่เกิดขึ้นกับจิตนั้น ดับไปหมดไปไม่เหลืออยู่แล้ว กิเลสที่เป็นเหตุทำให้เกิดในวัฏฏะคือต้องเกิดต้องตาย เกิดแล้วตายตายแล้วเกิดซึ่งเป็นทุกข์ในวัฏฏะนั้นก็ดับโดยไม่เหลือ คือไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไป สัมมาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพชอบโดยสภาพธรรมคือสัมมาเจตสิกนี้ จะต้องประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิคือความเข้าใจถูกความเห็นถูก โดยสภาพธรรมของสัมมาทิฏฐิก็คือปัญญาเจตสิกนั่นเอง เมื่อสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเจตสิกเกิดขึ้น รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าแต่ละขณะเกิดและดับ เมื่อเกิดดับแล้วก็แปรเปลี่ยนไปจากเดิม เมื่อเกิดแล้วดับแล้วแปรเปลี่ยนไปจากเดิมแล้ว เกิดแล้วดับแล้วก็หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว แปรเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่คงที่อย่างเก่า ในสิ่งที่หมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้วไม่คงที่อย่างเก่านั้น จึงไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนใดๆที่เรียกว่าเป็นอนัตตา คือรู้ตามความเป็นจริงว่าในขณะนี้เดี๋ยวนี้ ย่อมเกิดขึ้นและดับไป ย่อมเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เพราะสิ่งที่ดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้ว ย่อมไม่คงที่อย่างเก่า ย่อมไม่ได้เป็นอัตตาตัวตนหรือเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด นามรูปที่ยึดถือว่าเป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเรานี้ ความจริงแล้วก็ยึดถือในสิ่งที่ไม่มีแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่เหลืออยู่แล้ว ว่าเป็นของของเราว่าเป็นเราว่าเป็นตัวตนของเรา ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดเป็นความเห็นผิด เมื่อมีความเข้าใจถูกความเห็นถูกว่า แต่ละขณะที่เกิดแล้วดับแล้วแปรเปลี่ยนไปแล้วว่างเปล่าแล้วนั้นจะมีเรามีของของเรามีตัวตนของเรา จะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีของของใครเป็นใคร เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เลย เมื่อความรู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้เกิดขึ้นก็ดับความไม่รู้ได้ เมื่อความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเกิดขึ้นอย่างนี้ ความไม่รู้หรือความเห็นผิดความเข้าใจผิดก็หมดไปหายไปสิ้นไป ตามกำลังของความเข้าใจถูกความเห็นถูก หรือตามกำลังของสัมมาทิฏฐิที่เกิดขึ้นนั้น การเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะก็ดี หรือการเกิดดับในแต่ละขณะของนามรูปในขณะนี้เดี๋ยวนี้ก็ดี เรียกว่าทุกข์เพราะว่าถูกบีบคั้นและเบียดเบียนด้วยการเกิดและการดับ จะเป็นสิ่งที่เที่ยง สิ่งที่ไม่แปรไม่เปลี่ยนนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ จะเป็นสิ่งที่เที่ยงหรือเป็นของเที่ยงอยู่ตลอดไปนั้น เป็นของของเราอยู่ตลอดไปนั้น เป็นเราอยู่ตลอดไปนั้น เป็นตัวตนของเราอยู่ตลอดไปนั้น เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะเป็นสิ่งที่ทนอยู่อย่างนั้นได้ยาก เนื่องจากสิ่งใดมีความเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา เมื่อนามรูปในกายนี้เกิดขึ้น ย่อมดับ ไม่เหลือ ย่อมหมด ย่อมสิ้นไป แปรเปลี่ยนไปจากเดิมอยู่ตลอด ท่านจึงเรียกว่าเป็นทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ที่เรียกว่าสมุทัยนั้น เพราะไม่รู้ว่าไม่มีเรา เพราะเข้าใจผิดว่าไม่เกิดไม่ดับ เป็นของของเราเป็นเราเป็นตัวตนของเราอยู่ตลอดไป วันไหนวันไหนเวลาไหนขณะไหนก็ล้วนแต่เป็นเราเป็นของของเราเป็นตัวตนของเรา ทั้งรูปกายและนามกายคือจิตและเจตสิกที่รวมกันเข้าว่าเป็นตัวตนของเรานี้ จึงเกิดการยึดมั่นถือมั่นด้วยความติดข้องต้องการ โดยสภาพธรรมที่เกิดขึ้นกับจิตที่เรียกว่าเจตสิกนั้นก็คือ โลภะเจตสิก หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นกามตัณหาภวตัณหาและวิภวตัณหา ทำให้เข้าใจผิดและเห็นผิดยึดมั่นถือมั่นในความเป็นของของเรา เมื่อทำมาหาเลี้ยงชีพประสบผลสำเร็จ ได้สิ่งที่น่าใคร่น่าพอใจก็ติดข้องด้วยโลภะ ถ้าไม่ได้ก็เกิดโทสะ หรือได้มาแล้วก็กลัวบุคคลอื่นจะมาใช้สอยสิ่งเหล่านั้นของเรา ความหงุดหงิดไม่พอใจก็เกิดขึ้น ที่เรียกว่าเป็นโทสะ โลภะก็ดีโทสะก็ดีที่เกิดขึ้นนั้นมีโมหะคืออวิชชาความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงนั้น เป็นมูลคือเกิดร่วมด้วย ตามที่กล่าวมาแล้วนี้ แม้โลภะหรือตัณหาเป็นเหตุแห่งทุกข์ก็จริงอยู่ แต่รากเหง้าที่แท้จริงก็คือเกิดจากอวิชชาหรือโมหะ ที่ไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงว่าไม่มีเรา โมหะจึงเป็นสมุทัยคือเหตุเกิดแห่งทุกข์อย่างแท้จริง เพราะเป็นมูลเหตุแห่งการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะ หรือมูลเหตุแห่งการเกิดและการดับของนามรูป จะดับการเกิดแก่เจ็บตาย หรือไม่ให้เกิดไม่ให้ตาย หรือไม่ให้เกิดไม่ให้ดับอีกนั้น ต้องดับเหตุแห่งทุกข์คืออวิชชาหรือโมหะให้หมดสิ้นไป การดับโมหะหรือดับความไม่รู้นั้นเรียกว่านิโรธา คือการดับทุกข์ในวัฏฏะไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป ทางดับทุกข์ก็คือรู้ว่าขณะนี้เกิดและดับ เมื่อเกิดแล้วดับแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้ว ย่อมเป็นอนัตตา คือว่างเปล่าจากความเป็นเรา จากความเป็นของของเรา จากความเป็นตัวตนของเรา ได้แก่รู้ว่าไม่มีเราในแต่ละขณะที่เกิดแล้วดับแล้วนั่นเอง ความรู้ความเข้าใจถูกความเห็นถูกที่เกิดขึ้น ดับความเข้าใจผิดความเห็นผิด ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ หรือเรียกว่าเป็นสมุทัยให้หมดสิ้นไปได้นั้น เป็นสัมมามรรคคือเป็นทางที่ถูกต้อง สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบ โดยสภาพธรรมที่เป็นเจตสิกเกิดขึ้นกับจิตนั้นก็คือ สัมมาอาชีวะเจตสิก ต้องประกอบไปด้วยปัญญาเจตสิก คือต้องประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐิความเข้าใจถูกความเห็นถูกนี้ จึงจะเป็นสัมมามรรคทางดำเนินที่ถูกต้องเป็นไปเพื่อการดับทุกข์ในวัฏฏะ คือทางดำเนินไปสู่ประโยชน์สูงสุด ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายในวัฏฏะอีกต่อไป สัมมาอาชีวะซึ่งประกอบไปด้วยปัญญา คือประกอบไปด้วยสัมมาทิฏฐินี้ จัดเป็นอธิศีล คือศีลอันยิ่ง เป็นศีลที่เป็นไปจำเพาะเพื่อการขัดเกลาเป็นไปเพื่อการดับความไม่รู้ คือดับกิเลสให้หมดสิ้นไปในที่สุด